ครับไทยเล็กสอนศักดิ์ครับ
ครับผม
ครับผม
วันนี้มีอาชีพไหมครับน้อง
อาชีพผมก็ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจนะ
ครับผม
วันนี้ก็ถอนแค้นสำเร็จนะ
ครับผม
กี่เดือนครับที่เคยแพ้เข้ามา
โอ้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
เดือนหรือปี
ปีที่แล้วเลย
อ๋อประมาณหนึ่งปี
ใช่ครับ
วันนี้เราก็กลับมาถอนแค้นสำเร็จ
ครับผม
เวทพิกัดที่เราชกดีพิกัดไหนครับ
ร้อยสิบหกครับ
ร้อย
สิบหกปอนด์ครับ
ร้อยสิบหกปอนด์ครับผม แล้ววันนี้ใครเป็นคนวางแผนการชกให้ครับ
ก็เทรนเนอร์ครับ เปิดไลน์อะไร พี่ คนอยู่ในสนาม ค่ายครับ
ครับผม ก็เราก็ชกได้ตามเกม
ครับผม
แล้วมั่นใจยกไหนครับ
ยกสองครับ
ยกสองเราเริ่มเห็นเขาหมดแรงใช่ไหมครับ
มาจังหวะผมฮุกขวาแบบ
ทุบขวาแล้วก็
ล้มไปฮะ
ล้มไปแล้วแล้วก็เริ่มมั่นใจว่าเราเป็นตัวทำแล้ว
ได้ครับ
ชัดเจนแล้ว
ครับ
ครับผม แล้วหลังจากจบไฟนี้นี่ตั้งเป้ายังไงครับ
ก็ไปเรื่อยๆครับเอาหาให้ก็ต่อยไปครับ
ไปเรื่อยๆแล้วแต่โปรโมเตอร์
ใช่ครับ
ครับเอาสุดท้ายอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณหัวหน้าค่ายเทรนเนอร์ทุกคนเลยครับ ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณมากครับน้อง